เขาบอกว่าเขาเป็นจุกเป็นแกะเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะเราแค่จบป สี่ ป หก ยังเรียนกันไม่จบเลย ตุลาการมาฟังซะบ้างคุณจะได้รู้ว่าข้อกฎหมายชี้ให้เห็นนะคะอะไรผิดอะไรพลาด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหรือว่าแก่แล้วเลอะเลือน นะบอกข่าวดีกับพี่น้องนะคะ ขณะนี้ห้องอาบน้ำของเราเสร็จเรียบร้อยแต่ตุ๊กนะอยากจะเอาขึ้นมาโชว์เหลือเกินแต่ว่ามันไม่ได้สักทีหนึ่งยังหาคนยกมาโชว์เดี๋ยวจะเรียกน้องไหวมาลองสาธิตอาบน้ำซะหรอก <laughs> อ้าวนะคะ ไม่เป็นไรตอนนี้นะคะน้องไหวเตรียมตัวพร้อมพี่ชายมารอแล้ว พบความบันเทิงจากคุณซันชิโร่ณกวปสองเพลงก่อนค่ะ
สวัสดีครับ เป็นประจำทุกค่ำคืนนะครับยืนยันในเจตนาเดิมอุดมการณ์ยังเต็มเปี่ยมนะครับ สักครู่หนึ่งเมื่อกี้พี่ตุ๊กบอกว่าจะเชิญน้องไหวขึ้นมาสาธิตการอาบน้ำใช่ไหมฮะ จะได้เห็นหุ่นน้องไหววัยสิบเจ็ดปีสักทีฮะในอยากเห็นมานานแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงก่อนแล้วกันครับอ่าเปลี่ยนแปลงบรรยากาศบ้าง อยากจะถามว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ ทั้งอำมาตย์ศักดินาทั้งหลายที่เอาเปรียบประชาชนมานานแล้วนะฮะ คุณเคยรักประชาชนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจะเพียงคำพูดลอยๆออกมาหรือเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเป็นเพลงไพ่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมาหลายๆคนนะฮะ
แล้วก็มาถึงวัน วันที่เธอต้องไป ใจ ปวดร้าว แทบแตกสลาย ก็รู้ยังรักเธออยู่ แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องปล่อยไป เพราะใจ สุดจะลัง เธอเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนความเป็นฉันแล้วสิ่ง มันไม่จริง ที่เธอ จะจากไป หัวใจเจ็บปวดแค่ไหนไม่มีใครรู้ที่เก็บไว้อยู่ลึกข้างใน อีกนานไหม อีกเมื่อไรถึงจะลืมเธอ จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก มันทรมานแท้ จะขาดใจ บอกฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะตายไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้นสุด วันนี้ เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาถึง โลกบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอกกัน ตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้หัวใจ
มาแล้วนะครับห้องน้ำสำเร็จรูปของพี่ตุ๊กฮะ เอาไฟไปใส่สักดวงนะฮะเวลาอาบน้ำข้างในผมว่าจะเซ็กซี่ไม่น้อยเลย พี่ตุ๊กฮะถ้าเครื่องบินมันบินผ่านทำไงอะพี่
จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก มันทรมานแท้ จะขาดใจ บอกฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้นสุด วันนี้เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาถึง โลก ฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอกกัน ตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้หัวใจ อย่าฝันเลยฮะ
ถ้าคุณรักประชาชนแบบภาพลวงๆนะครับอย่าฝันเลยพวกเราจะรักคุณ มีใครว่างบ้างไหมครับมาเลย
อยากจะรักเธออย่างแรง แต่ไม่แอบแฝงยังกับใคร ไม่อยากเข้าเนื้อกลัวเจ็บใจ กลัวห้องหัวใจเธอมีคนจองต้องเพ่งตามาด้วยตาเหลือ ไม่อยากจะเหลือเพียงแต่ตัว ก็ต้องตรวจเช็คให้มันชัวร์ จึงเคาะประตูทางหัวใจเธอ มีใครอยู่บ้านไหมครับ ถ้าหากว่ามีส่งเสียงหน่อย ไม่ชอบลักเล็กขโมยน้อย ไม่อยากบุกลุกลุกลานใคร มีใครอยู่บ้านไหมครับ ถ้าหากไม่มีจะเข้าไป จะเข้าไปยึดครองห้องใจ มันกว่าฉันทูดูแลอย่างดี
ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่าข้างในฮะ
ก็อยากจะรักเธออย่างจริง ไม่อยากถูกทิ้งเธออย่างจัง ไม่ได้ละแวงใครละวัง ไม่อยากผิดพลั้งไม่ใช่กลัว ถ้าหากเธอนี้ไม่มีใคร จะทุ่มเทรักให้หมดตัว แต่ก่อนจะรักมันต้องชัวร์ จึงเคาะประตูทางหัวใจเธอ มีใครอยู่บ้านไหมครับ ถ้าหากว่ามีส่งเสียงหน่อย ไม่ชอบลักเล็กขโมยน้อย ไม่อยากบุกลุกลุกลานใคร มีใครอยู่บ้านไหมครับ ถ้าหากไม่มีจะเข้าไป จะเข้าไปยึดครองห้องใจ มันกว่าฉันทูดูแลอย่างดี
ถึงไม่มีก็ไม่อยากเข้าไปนะครับข้างในนะฮะไม่อยากไปเจอหน้าบางคน ไม่อยากเข้าไปเจอคุณวสันต์นะครับ ทำลายภาพฉบับเราไว้
มีใครอยู่บ้านไหมครับ ถ้าหากว่ามีส่งเสียงหน่อย ไม่ชอบลักเล็กขโมยน้อย ไม่อยากบุกลุกลุกลานใคร มีใครอยู่บ้านไหมครับ ถ้าหากไม่มีจะเข้าไป จะเข้าไปยึดครองห้องใจ มันกว่าฉันทูดูแลอย่างดี มีใครอยู่บ้านไหมครับ ถ้าหากว่า มีส่งเสียงหน่อย ไม่ชอบลักเล็กขโมยน้อย ไม่อยากบุกลุกลุกลานใคร มีใครอยู่บ้างไหมครับ ถ้าหากไม่มีจะเข้าไป จะเข้าไปยึดครองห้องใจ มันกว่าฉันทูดูแลอย่างดี มีใครอยู่บ้างไหมครับ
ให้กำลังใจนะครับขอให้เราเป็นผู้ชนะ อุดมการณ์อย่างเดิมมั่นคงนะครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไป ให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งนี้ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ อย่าฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ
เอาเพลงนี้เฟลลงมานิดนึงพอดีอาจจะเรียงเพลงผิดไปนิดนึง
อย่าเข้ามาทางตรง อย่าให้โหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ เพราะเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย ก็จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ
อย่าเปลี่ยนแนวนะครับอย่างเดิมดีที่สุด เยอะ เยอะ อดใจรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวน้องไหวจะ ใส่โนโลบาหรือเปล่าฮะหรือทูพีชเข้ามาอาบน้ำให้เรา ให้เราชมกัน
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า กำลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกทีเทียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ เพราะเพียงแค่ฝันให้ไกลและไปให้ถึงที่จุดหมาย จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ เพราะเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย ก็จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ
ผมครับอย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แน่วเท่านั้นคือผู้ชนะครับ เชิญพี่ตุ๊กครับ หรือพี่ตุ๊กจะสาธิตในการอาบน้ำเองฮะ ผมจะได้ไปอยู่ข้างหลังก่อนพี่
ขอบคุณมากขอบคุณซันชิโร่นะกวปนะคะ แหม จะให้เราสาธิตก่อนเดี๋ยวตุ๊กต้องหาสาวๆแถวนี้ต่างหากล่ะไปอาบน้ำกับตุ๊กมา เออไปมาไปมา <laughs> นะเดี๋ยวเราจะเอาห้องน้ำตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปคือตุ๊กดูที่ไว้แล้วนะคะแล้ววันนี้สายยางก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะก็เตรียมความพร้อมนะสำหรับพี่น้องเรานะคะ อ๋อค่ะก๊อกเรียมีเรียบร้อยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องเราเลยนะคะที่นี่นะคะก็ที่นอนค้างกันนะคะก็ไปใช้บริการได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเพราะว่าตุ๊กก็จะไปคือชูชี้จุดไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้องก็จะยกไปนะคะก็ไอเดียนี้นะคะปรบมือดังๆให้สอนรักมาลัยทองนะคะสุดยอดนะคะสุดยอดไอเดียของเขา นะคะแล้วก็รวมทั้งหมดมวลหมู่ทั้งหมดนะคะก็เป็นชาวกวปของเรานั่นแหละค่ะ นะคะทีนี้ เราก็มาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะก่อนที่จะให้พบกับผู้ปราศัยท่านต่อไปนะคะจริงๆแล้วขณะนี้นะคะข้างหลังเนี่ยแน่น นั่งเรียงเลยนะคะเอ๋ใครจะขึ้นก่อนใครอย่างไรนะคะก็ไม่เป็นไรนะตามนี้เราใครมาก่อนเราก็ว่านะคะสำหรับในการปราศัยนะคะมันมีทั้งนะคะลูกล่อลูกชนหรืออะไรนะคะแต่หนุ่มคนนี้ นะคะมาดเข้ม คำพูดอย่าบอกใครนะคะว่าจับใจของพี่น้องขนาดไหนและนับวันนับวันเขายิ่งเป็นขวัญใจของพี่น้อง ผู้รักความยุติธรรมมากขึ้นมากขึ้นนะคะวันนี้เขาก็จะมีคลิปเสียงเช่นเดียว